ยื่นมือไปเนี่ยคือสามารถแท็บมือกับนักกีฬาได้แล้ว
รอบนี้จัดให้ทุกท่านครบถ้วนทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกในซีรีส์ Absolute สมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้ความสนใจอย่างมากมายเลยนะคะ Absolute East ตอนนี้เต็มแล้วค่ะ เหลือ Absolute West San Fran แอล เอ นะคะ ยังรับอีก ห้า ท่าน ใครสนใจรีบสมัครเข้ามาด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันมินเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด สิบ คู่นะคะ มีประเด็นสำคัญอะไรบ้าง เดี๋ยวเราสองคนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเพื่อนๆลองเช็คดูว่าเพื่อนๆมี Account Payback กันหรือยัง ถ้าหากว่าเพื่อนๆยังไม่มี Account Payback นะคะ รีบสมัครด่วนเลยค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้นะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แถมพวกเราเนี่ยยังมีสิทธิ์ดูเกมฟรีแจกให้ทุกเกมอีกนะคะ ยี่สิบ สิทธิ์ค่ะ ใช้เพียงแค่อีเมลเท่านั้นเองนะคะ เพื่อสมัครเป็นสมาชิกค่ะ และตอนนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆนึกถึงสินค้าบาสเกตบอลต้องนึกถึง Hoop Station นะคะสำหรับการสั่งซื้อออนไลน์ค่ะ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ฮูปสเตชันทีเอช ดอท คอม เพียงแค่เพื่อนๆใส่โค้ดส่วนลด เอช เอส Mania เอ ดับเบิลยู นี่คือส่วนลดของเดือนนี้นะคะ สินค้าราคาปกติได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วก็ใส่โค้ดส่วนลดไปด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้สิทธิ์จับรางวัลพิเศษจาก Hoop Station ด้วยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์อยากจะขอกำลังใจด้วยเพื่ออย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะ เริ่มกันที่เกมแรกก่อนเลยค่ะ ขอเริ่มกันที่ความปวดใจของ เอ็น บี เอ ก่อนเลยนะคะ Phoenix Suns ไปเยือน T-Wolves เป็นยังไงบ้างคะ ปวดใจมากแค่ไหนคะ
จริงครับ ตื่นมาแต่เช้านี่ก็เห็นภาพปวดใจเหลือเกิน ในเกมวันนี้นะครับ T-Wolves เนี่ยมาในชุด City Edition ที่เข้ากับธีมพื้นสนามที่มีการปรับเปลี่ยน วันนี้เราจะเห็นเลยนะครับว่าชุดเนี่ยสื่อถึงความเป็นท้องถิ่นของพวกเขาครับ ความเป็นตัวตนของชาวรัฐมินนิโซตาซึ่งเป็นรัฐที่เต็มไปด้วยทะเลสาบนะครับ แล้วก็จะมียามที่กาลเวลาเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนครับจากหน้าร้อนนะครับเข้าสู่หน้าหนาวครับจาก
อือหือ
summer เข้าสู่ winter เราก็จะเห็นพื้นน้ำแข็งของทะเลสาบเนี่ยค่อยๆ กลายเป็นน้ำแข็ง นี่คือพื้นธีมสนามนะครับบริเวณพื้นที่เส้น สาม วินาทีเนี่ยบริเวณเขต สาม วินาทีเนี่ยเราจะเห็นว่าเหมือนเป็นพื้นน้ำแข็งจริง ๆ เสื้อของพวกเขาก็เช่นเดียวกันนะครับราวกับว่าพื้นน้ำแข็งเนี่ยเริ่มแข็งภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา
อือหือ
แต่พอเริ่มเกมมาเนี่ยความร้อนแรงของพระอาทิตย์มันเหมือนจะมาผาดแผวแสงจันทร์นะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ย Phoenix Suns ออกตัวดีมากครับด้วยความร้อนแรงของเดวินบุ๊กเกอร์ที่จากเกมก่อนหน้านี้เนี่ยผลงานไม่ค่อยดี แต่ในวันนี้เนี่ยนะครับกดคนเดียวถึง ยี่สิบเจ็ด แต้ม ภายในช่วงครึ่งแรกนะครับจบเกมทั้งหมดวันนี้ทำไปถึง สี่สิบสี่ แต้มเป็นแต้มที่มากที่สุดของเดวินบุ๊กเกอร์ในฤดูกาลนี้ แม้ว่าวันนี้ Phoenix Suns จะไม่มี เค ดี และก็ไม่มีแบรดลีย์บิลนะครับเนื่องจากเจ็บน่องทั้งคู่เลย แต่บางช่วง Phoenix Suns นำห่างระดับ สิบหก แต้ม แม้ว่าคนอื่นๆของ Phoenix Suns จะแต้มไม่ค่อยเดินนะครับ มีแค่เพียงอย่างไทอัสโจนรวมไปถึงตัวของเกรสันแอลเลน
อือหือ
แต่ Phoenix Suns ยังคงเป็นฝ่ายรักษาการนำได้ แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ยนะครับ โอ้โห ปัญหาของ Phoenix Suns เริ่มมา ครึ่งแรกเนี่ยแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดแต้มไม่ค่อยเดินนะครับ การยิง field goal ไม่ค่อยดีครับ มีเพียงแค่ สี่ แต้ม แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลัง quarter ที่สามเนี่ยมาเป็นชุดๆเลยนะครับ ครึ่งหลังกดไปอีก ยี่สิบ แต้ม แต่ที่โดดเด่นที่สุดในวันนี้ของ T-Wolves เป็นใครไปไม่ได้ครับ นั่นคือจูเรสแรนดอลที่เกมวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเกมที่ดีที่สุดของตัวเขาในยูนิฟอร์มของ T-Wolves ว่าจะเป็นการวงในการยิงระยะกลางการยิง สาม คะแนนการเก็บฟาวล์นะครับวันนี้จูเรสแรนดอลเนี่ยจัดให้กับทางทีมอย่างครบถ้วน จบเกมในวันนี้จัดไป สามสิบห้า แต้ม สี่ rebound กับ เจ็ด แอสซิสต์แต่ไม่มีแต้มไหนครับสำคัญเท่า สาม แต้มสุดท้ายของจูเลียสแรนโดตอนแรกเนี่ยคิดว่าอ่ะน่าจะไปลุ้นในช่วงต่อเวลาแล้ว แต่ที่ไหนได้ครับจูเลียสแรนโดเนี่ยยิง สาม คะแนนปิดบัญชีใส่ฟินิกซ์ซันส์ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด
ถือว่าเป็นเกมที่ปวดใจเห็นแล้วก็ปวดใจแทนแอดมินเองจริงๆนะคะฟินิกซ์ซันส์พอไม่มี
จริงครับ
เค ดี แล้วแทบขาดใจเลยค่ะ ไม่มี เค ดี สี่ เกมแพ้ไปถึง สาม เกมแล้ว แถมตอนนี้นะคะ โดน แอล เอ Lakers จะแซงขึ้นไปอีก เป็นไงบ้างคะ ปวดใจมากแค่ไหน
ใช่ครับ
ขณะไปดูทีมต่อไปนะคะ เหมือนกับเดนเวอร์นักเก็ตส์เลยค่ะเพื่อนๆที่ขาดนิโคลาโยคิชนี่ก็เหมือนขาดใจเหมือนกันนะคะ ตัวของนิโคลาโยคิชค่ะเขาลาทีมด้วยเหตุผลส่วนตัวนะคะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องภายในครอบครัวค่ะ แล้วก็ยังไม่มีแอรอนกอร์ดอนด้วยที่เจ็บน่อง เกมนี้ไปเยือนเมมฟิสกริซลี่ค่ะ ขาดโยคิชไปเนี่ยมีผลแบบสุดๆเลยจริงๆ การเล่นเกมรับต่างๆของนักเก็ตไม่ไหวเลยนะคะ ในช่วง quarter ที่ สอง ค่ะ เจอ run ชุดใหญ่ สิบสี่ ต่อ หนึ่ง หลังจากนั้นก็ตามยาวเลยนะคะจามาลเมอรี่ยิงไม่ดีตัวจริงของนักเก็ตไม่มีใครทำแต้มเกิน สิบสาม แต้มเลย เจอเมมฟิสเล่นเกมเร็วแล้วก็ทำแต้มสวนกลับรัวๆเลยค่ะเจเรนแจ็กสันจูเนียร์ทำระดับ ยี่สิบ แต้มอย่างต่อเนื่อง quarter ที่สี่เนี่ยนำระดับ ยี่สิบสี่ แต้มนักเก็ตไม่ไหวเลยค่ะ เจอเมมฟิสอัด หนึ่งร้อยห้า ต่อ เก้าสิบ ทั้งคู่จะเจอกันอีกทีนึงนะคะใน Emirates เอ็น บี เอ Cup วันมะรืนค่ะ
ทีมไหนจะแย่ยังไงไม่สนใจนะครับ เพราะว่า Cleveland Cavaliers บอกฤดูกาลนี้พวกเขาคือของจริง
อือหือ
ในเกมวันนี้พวกเขารับการมาเยือนของ Charlotte Hornets อีกหนึ่งทีมนะครับที่ทำได้ดีในฤดูกาลนี้ วันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าจริงๆแล้วทาง Cleveland เองเนี่ยเขาก็อยากจะสร้างสถิติของพวกเขานะครับ
ค่ะ
แต่การเบรก donovan mitchell เนี่ยสำคัญกว่าการสร้างสถิติ วันนี้ทั้งทีมเนี่ยประกาศก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยจะเบรก donovan mitchell
อือหือ
คาดว่าน่าจะเอาไปเตรียมลุยกับ Boston Celtics วันมะรืนครับใน เอ็น บี เอ Cup เนี่ยแหละแบบนี้เพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ พวกเราสองคนก็บรรยายเกมนี้ด้วย วันนี้ทางคลิปแลนด์เองก็มาในชุด City Edition นะครับพร้อมกับพื้นสนามที่ปรับให้เข้ากับชุดธีม
อือหือ
แฟนๆ เห็นปุ๊บเนี่ยก็อยากจะซื้อเสื้อเหลือเกิน ชุดในนี้เนี่ยนะครับเป็นการถ่ายทอดเอกลักษณ์ย่านโรงละครของเมืองครับที่เรียกว่า Playhouse Square ไปจนถึงพิพิธภัณฑ์ศิลปะนะครับ Museums of Art นี่เป็นสิ่งที่ทางทีมเนี่ยเขาถ่ายทอดลงมาในชุดแล้วก็สนาม เรียกว่าเป็นตัวตนแสดงความเป็นเมืองนะครับถ่ายทอดลงมา เริ่มเกมมาเราจะค่อยๆเห็นเลยนะครับว่าทาง
อืม
Cleveland Cavaliers มีการเล่นเป็นทีมที่มากกว่า มีการ flow บอลที่ดีกว่า มีการยิงที่เหนือกว่า เริ่มกันที่ชายเจโรมครับวันนี้เนี่ยลงมาแทน donovan mitchell นะครับและเพื่อนๆลองดูครับวันนี้ทำไปถึง ยี่สิบสี่ แต้มนะครับยิง สาม คะแนนไป สี่ ลูกนี่ถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดเทียบเท่ากับที่ตัวเขาเคยทำได้ และยังดาเลสกาแลนก็ยังคงดีต่อเนื่องนะครับ วันนี้ดาเลสกาแลนเนี่ย ยี่สิบห้า แต้ม สิบสอง แอสซิสต์ เพื่อนๆคนอื่นๆไม่ยอมน้อยหน้าครับ เจเรตอาเลนวันนี้ ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบห้า rebound นะครับ การยิง field goal สูงส่งเหลือเกินครับ แทบจะไม่พลาดเลย ลูกโทษก็เหมือนกัน และเอเวนโมบรีที่บอกว่าดีวันดีคืนเกมวันนี้ก็ไม่เบาครับ
อือหือ
ยี่สิบสาม แต้ม สิบเอ็ด rebound ทั้ง สาม คนครับเดดาเรสกาแลนเอเวนโมบรีเจเรตอาเลนเนี่ย double double ทั้ง สาม คน แต่ชาร์ลอตฮอร์เนตที่ตกเป็นฝ่ายตามตั้งแต่หัววันเนี่ยนะครับพวกเขาก็แสดงให้เห็นนะครับแม้ว่าวันนี้จะเป็นเกมการแข่งขันแบบ สอง วันติดก็ตาม แต่ก็ไม่ยอมถอดใจครับพยายามเกาะแต้มพยายามต่อสู้ทุ่มเทให้แฟนบาสทั้งโลกได้เห็น ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเอาจริงนะลาเมโลบอลยังคงมีผลงานที่ดีต่อเนื่องนะครับวันนี้ สามสิบเอ็ด แต้ม สิบสอง แอสซิสต์ครับสร้างความไหลลื่นให้กับทางทีมมาลส์บริดจิสก็ครบเครื่องนะครับวันนี้ สิบเก้า แต้ม แปด rebound กับ แปด แอสซิสต์น่าเสียดายอยู่นิดหนึ่งนั่นคือแบรนดอนมิลเลอร์ครับตัวหลักของพวกเขาอีกคนหนึ่งวันนี้ฟอร์มการยิงไม่ค่อยดีครับแต้มไม่ค่อยเดินทำไมอย่างนั้นเนี่ยสู้กันได้สนุกกว่านี้แน่นอนครับในท้ายที่สุดก็เลยทำให้คลิฟแลนด์คาวาเลียร์ชนะไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ชนะเป็นเกมที่ สิบห้า ติดต่อกันแล้วครับยังไม่แพ้ใครเลย
อืม สุดยอดเลยจริงๆนะคะ
จริงครับนี่กลายเป็นทีมที่ สี่ เท่านั้นนะครับในประวัติศาสตร์ที่สามารถทำได้จนถึงตอนนี้มีเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นเองครับที่มีสถิติเหนือกว่าพวกเขานั่นคือ
ค่ะ
Golden State Warriors ในปีฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับตอนนั้น Warriors ชนะไป ยี่สิบสี่ เกมติดเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันมะรืนนี้เนี่ยคลิฟแลนด์จะสามารถผ่านเซลติกส์ได้หรือเปล่าอันนี้นะน่าสนใจเหลือเกินพอพูดถึงทีมที่สามารถกดคู่แข่งอยู่ตั้งแต่เริ่มเกมมาเลยเนี่ยนะครับอีกคู่นึงครับเป็นคู่ที่พวกเราสองคนเนี่ยพากวันนี้ แอล เอ Clippers ครับรับการมาเยือนของ Utah Jazz ครับ Utah Jazz เนี่ยก็ทำการแข่งขันแบบสองวันติดเช่นเดียวกันนะครับช่วงแรกๆเปิดมาแป๊บเดียวเท่านั้นเองครับทาง แอล เอ Clippers จะนำก่อนเลย สิบศูนย์ แม้ว่า Utah Jazz จะพยายามเกาะแต้มตามมาเรื่อยๆนะครับแต่ทาง
อือฮึ
แอล เอ Clippers ก็ยังคงเหนือกว่าสาระสำคัญในวันนี้ครับนั่นคือ james harden วันนี้ตัวของ james harden เนี่ยทำไป ยี่สิบ แต้ม หก rebound สิบเอ็ด แอสซิสต์ สิบเอ็ด แอสซิสต์เนี่ยไม่มี turnover เลยแม้แต่ครั้งเดียว
ค่ะ
ยิง สาม คะแนนไป สอง ลูก สาม คะแนน สอง ลูกเนี่ยแหละครับทำให้ตัวของเขากลายเป็นนักกีฬาคนที่ สอง ในประวัติศาสตร์นะครับที่สามารถยิง สาม คะแนนลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ครับเป็นรองเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับสเตฟเฟนเคอรีตอนนี้เขาแซงเรย์ อัลเลนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ james harden ก็ไม่ธรรมดาตอนนี้ james harden หลังจากจบเกมเนี่ยเขายิง สาม คะแนนลงไป สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ลูกนะครับในขณะที่สเตฟเฟนเคอรีตอนนี้
อืม
สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ลูกแล้วก็ได้อีวิซ่าซูบักครับเก็บวงในต่อเนื่องเลยวันนี้สบายๆครับเดี๋ยวก็หมุนฮุกเดี๋ยวก็ยัดห่วงนะครับวันนี้ ยี่สิบสอง แต้ม สิบเอ็ด rebound นอร์แมนพาวก็ยังคงดีต่อเนื่องครับวันนี้เบาๆ สิบแปด แต้มนอร์แมนพาวเนี่ยถือว่าเป็นนักกีฬาที่ทำแต้มอันดับหนึ่งของ แอล เอ Clippers ในเวลานี้ด้วยซ้ำไปลุ้นผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมก็ได้นะในฤดูกาลนี้เขาทำได้ดีจริงๆช่วงครึ่งหลังบางช่วงเนี่ย
อือฮึ
Clippers นำห่างระดับ ยี่สิบสาม แต้มนะครับตอนแรกเราก็คิดว่าจะจบสบายๆครับแต่ที่ไหนได้ครับยูทาห์แจ๊สสู้แต่รารีมัคคเนนเนี่ยแหละครับแล้วก็จอร์แดนคลาร์กสันช่วยกันทำแต้มอยู่สองคนไล่มาเหลืออยู่แค่ เจ็ด แต้มแต่ แอล เอ Clippers ที่บอกวันนี้นำห่างขนาดนี้แล้วจะแพ้ไม่ได้ไม่งั้นเนี่ยโดนสตีฟบอลเมอร์วากใส่แน่นอนเจ้าของทีมสุดท้ายก็เอาชนะไปได้นะครับหนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยห้าหลังจากจบเกมการแข่งขันอันนี้น่าสนใจ
อืม
james harden ถูกสื่อถามว่าคิดว่าตัวเขาหรือว่าจะมีใครไหมที่จะสามารถไล่การยิงสามคะแนนลงของสเตฟเฟนเคอรีได้
อืม
james harden เขาก็บอกนะว่าจริงๆแล้วตัวของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงคนหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
แต่ตัวเขาแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีใครสามารถไล่สเตฟเฟนเคอรีทัน เพราะว่าสเตฟเฟนเคอรีนี่ยิงสามคะแนนแบบเหลือเชื่อมากๆเลยถ้าเกิดจะมีใครทำได้ก็คือวันที่พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยเลิกเล่นไปแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยไปว่ากันนี่คือสิ่งที่ james harden ออกมาบอกครับ
แต่สำหรับ harden เนี่ยเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะมิเน่จากจำนวนเกมที่เขาลงสนามทั้งหมด
อืม
หนึ่งพัน กับอีก แปดสิบหก เกมค่ะ จากการพยายามยิงทั้งหมด แปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ครั้งนะคะ เขาใช้จำนวนเกมน้อยกว่าเลแอลเลนค่ะ ที่ใช้ หนึ่งพันสามร้อย เกม แต่ว่าเลแอลเลนเนี่ยใช้การพยายามยิงน้อยกว่า harden ค่ะ อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ ร้อยยี่สิบเก้า ครั้งคลิปเปอร์ตอนแรกใน Intuit Dome เนี่ยแพ้รัวๆ แพ้ติดต่อกัน สี่ เกม เราบอกว่าจะชนะเวลาไหน แต่ตอนนี้พวกเขาชนะรัวๆ ชนะติดต่อกัน สี่ เกมแล้วนะคะเนี่ย ทีนี้เราไปดูเกมชิวๆกันต่อเลยค่ะ Houston Rockets ฤดูกาลนี้ออกตัวดีจริงๆนะคะมิเน่เดินทางไปเยือนชิคาโกบูลส์ค่ะ ช่วงแรกบูลส์ยังคงพอต่อกรได้อยู่นะคะ เพราะว่าการยิงของ Rockets ไม่ค่อยดี แต่พอเวลาเริ่มตั้งเกมบุกได้สิคะ โอ้โห ไปกันใหญ่เลยค่ะเฟร็ดแวนฟลีตเกมนี้จัดไป ยี่สิบแปด แต้ม เจ็ด rebound เจ็ด assist ยิงอีกระดับ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์อัลเปเรนเชนกุนโชว์ความครบเครื่องค่ะ เป็น baby โยคิชเลยนะคะทำไป ยี่สิบ แต้ม สิบเอ็ด rebound สิบเอ็ด assist triple double ครั้งที่ สอง ในฤดูกาลค่ะ เจเรนกรีน เดลลอนบรูคมากันครบถ้วนเลย ตั้งแต่กลาง quarter ที่ สอง ก็ไล่อัดชิคาโกบูลส์ยับเลยค่ะ จบเกมเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด แต้มวงในนะคะพวกเขาเหนือกว่าชิคาโกบูลส์เยอะเลยค่ะ แปดสิบ ต่อ สี่สิบ แต้ม การ rebound ก็เหนือกว่าเกือบ ยี่สิบ ครั้งไม่ไหวจริงๆค่ะบูลส์วันนี้
อีกคู่หนึ่งนะครับที่ขาดแบบชิวๆเลยนั่นคือ Detroit Pistons ครับเดินทางไปเยือน Washington Wizards ถ้าเกิดเป็นแต่ก่อนก็ต้องบอกว่าเป็นทีมท้ายตารางฟัดกันเองแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ
เออ
Detroit Pistons ดีขึ้นเยอะเลยครับ แม้ว่าวันนี้ Washington Wizards จะได้ Malcolm Brogdon นะครับเปิดตัวกับทีมใหม่เป็นครั้งแรกนะครับแต่ก็ไม่ไหว เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่
อือ
Detroit Pistons แสดงให้พวกเราได้เห็นการพัฒนาของพวกเขาครับ Washington Wizards มีโอกาสได้นำสองคะแนนเพียงแค่ช่วงต้นเกมเท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นใน Detroit Pistons มาเป็นชุดเลยครับ ทุกคนในทีมเนี่ยทำได้ดีมาก
อือฮึ
ๆ เลยนำโดยเคทคันนิงแฮมวันนี้ ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบ rebound กับ สิบ assist ครับ เป็น Triple Double ครั้งที่ สี่ ของตัวเขาในฤดูกาลนี้ โชว์ความครบเครื่องมาก ๆ เลยนะเคทคันนิงแฮมในฤดูกาลนี้ เจ้าตัวเนี่ยบอกก่อนเปิดฤดูกาลนะครับว่าเขาอยากจะติด All Star
อืม
หลังจากที่คว้า Max Rookie Extension ได้แล้ว ตอนนี้อยากติด All Star ฟอร์มแบบนี้มีโอกาสไหม อันนี้น่าสนใจเหลือเกินมาลิกบิสลีย์ครับเป็นอีกคนหนึ่งที่วันนี้ค่อนข้างร้อนแรงมากวันนี้ ยี่สิบหก แต้มนะครับยิง สาม คะแนนไป หก ลูกเจเดนไอวี่ครับ ยี่สิบแปด แต้มคนนี้บอกอยากได้ Max Rookie Extension เหมือนกับพี่เคทคันนิงแฮมเหลือเกินไม่รู้จะได้หรือเปล่าวันนี้ยิง
อือฮึ
สาม คะแนนไปอีก สี่ ลูก ทั้ง สาม คนนี้นะครับเคทคันนิงแฮมมาลิกบิสลีย์แล้วก็เจเดนไอวี่สามคนนี้เนี่ยยิง สาม คะแนนรวมกันเท่ากับ Washington Wizards ทั้งทีม แม้ว่าคายคุสมากับจอร์แดนพูลพยายามทำแต้มสู้นะครับ แต่ก็ไม่ไหวจริงๆครับ วันนี้ Detroit Pistons ชนะง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสี่ Detroit Pistons เนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับ ย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมา กว่าที่พวกเขาจะชนะเกมที่ เจ็ด ของฤดูกาลได้นะครับ
ค่ะ
ก็ปาเข้าไปเดือนกุมภาพันธ์
จริง ใช่ค่ะ นานมากเลยเกือบจะ
แต่นี่เนี่ย
All Star Break แล้วอะ
ใช่ นี่เพิ่งเข้าสู่สัปดาห์ที่ ห้า เท่านั้นเองนะครับ นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่พัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน เรายังคงอยู่กันที่ฝั่งตะวันออกต่อไปนะครับ เราไปดูอินเดียนาเพเซอร์สครับ รับการมาเยือนของไมอามี่ฮีทในเกมวันนี้เพเซอร์สถือว่าเป็นเกมที่พวกเขาออกตัวดีครับ พอออกตัวดีปุ๊บอะไรหลายต่อหลายอย่างเนี่ยมันจะง่ายมันจะเข้าที่มากขึ้น วันนี้ได้ไมล์สเทอร์เนอร์นะครับ สามสิบสี่ แต้มเก้า rebound ครับ
อือฮึ
เป็นแต้มที่มากที่สุดของตัวเขาในฤดูกาลนี้ ด้วยการยิง สาม คะแนนลงไป ห้า ลูก ในฤดูกาลนี้เนี่ยยามใดก็ตามที่ไมล์สเทอร์เนอร์สามารถทำแต่ระดับอย่างน้อย สามสิบ แต้มได้เพเซอร์สจะไม่แพ้ใครเลยนะและอีกคนหนึ่งครับวันนี้ก็ร้อนแรงเหลือเกินประสิทธิภาพสูงส่งเหลือเกินนั่นคือพาสคาลเซียคัมวันนี้
ค่ะ อืม
ยี่สิบสาม แต้ม แต่เปอร์เซ็นต์การยิง field goal ของตัวเขาสิครับ แปด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียกว่ายิงแทบจะไม่พลาดเลยเบเนดิกแมททูรินก็เหมือนกันครับวันนี้ ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบสอง rebound นะครับ
อือฮึ
field goal ระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ความไหลลื่นในการเล่นเกมบุกแบบนี้นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากไทริสแฮร์ริเบอร์ตันเช่นเดียวกันครับวันนี้
อือฮึ
สิบหก แต้ม สิบสาม แอสซิสต์โดยที่ไม่ turnover เลยแม้แต่ครั้งเดียว ยามใดก็ตามครับที่นักกีฬาใน เอ็น บี เอ สามารถแอสซิสต์ได้ระดับ สิบ ครั้งขึ้นไปโดยที่ไม่มี turnover อันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆแม้ว่าไทเลอร์ฮีโร่กำลังฟอร์มร้อนแรงนะครับวันนี้ก็ทำได้ดีครับทำไป
อือฮึ
ยี่สิบแปด แต้มแบมมาเดบโยอีก ยี่สิบสี่ แต้มแต่ก็ไม่ไหวครับตอนนี้ทีมของพวกเขาไม่มีจิมมี่บัตเลอร์นะครับที่เจ็บบริเวณข้อเท้าครับวันนี้เนี่ยโดนเพเซอร์สเจาะวงในยับจริงๆนะครับหกสิบสองต่อยี่สิบแปดครับห่างกันถึง สามสิบสี่ แต้มแบบนี้ยากจริงๆเพเซอร์สเอาชนะไปได้
อือฮึ
หนึ่งร้อยสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยสิบ ไปต่อกันที่ดาร์บี้แมตช์ร่วมเมืองนิวยอร์กอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เพิ่งเจอกันไปเมื่อสองวันก่อนเป็นเกม Emirates เอ็น บี เอ Cup วันนั้นเนี่ยเฉียดฉิวแต่เจเรนบรันสันยิงสามคะแนนทีเด็ดพาทีมนิวยอร์กนิกส์ชนะไปวันนี้เป็นเกมปกตินะครับแต่ยังคงอยู่กันที่
อือฮึ
Madison Square Garden ในเกมวันนี้พวกเขาได้คาร์ลแอนโทนีทาวกลับมาจากการเบรกไปหนึ่งเกมนะครับที่มีการเจ็บๆนิดหน่อย คาร์ลแอนโทนีทาวมาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้งานของนิวยอร์กนิกส์เนี่ยง่ายขึ้นวันนี้ Knicks มาเร่งในครึ่งหลังนะครับช่วงครึ่งแรกยังคงพอสูสีอยู่คาร์ลแอนโทนีทาววันนี้ ยี่สิบหก แต้ม สิบห้า rebound กับ หกแอสซิสต์ครับนี่ขนาดวันนี้ยิง
อืม
สาม คะแนนไม่ค่อยร้อนแรงนะและก็ได้ โอ จี อนุโนบีครับที่ยังคงดีอย่างต่อเนื่องครับ ยี่สิบสี่ แต้ม แปด rebound จอชฮาร์ตนี่ครบเครื่องทุ่มเทตั้งใจเหมือนเดิมเลยนะครับวิ่งป่วนทั้งเกม
อือฮึ
ยี่สิบ แต้ม แปด rebound แปด แอสซิสต์ครับแปด rebound กับ ยี่สิบ แต้มนี่ไม่ธรรมดานะครับสำหรับจอชฮาร์ตช่วยทีมได้เยอะจริงๆมิเคลบริจิตเจอกับทีมเก่าวันนี้ก็ไม่น้อยหน้าครับ ยี่สิบเอ็ด แต้มครับอัดใส่ทีมบรุกลินเนสของตัวเขาที่เคยอยู่มาก่อนนี่ขนาดเจเรนบรันสันวันนี้แต้มไม่ค่อยเดินนะครับยิงไม่ค่อยดีไม่ค่อยร้อนแรงเท่าที่ควรแต่ก็ไปช่วยทีมในส่วนของแอสซิสต์ได้วันนี้
อือฮึ
สิบสาม แต้ม สิบสอง แอสซิสต์ครับก็เบาๆครึ่งหลังเนี่ยขึ้นนำแบบรวดเดียวเลยนะครับนำแบบม้วนเดียวจบเข้าป้ายเอาไปเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสี่ เน็ตส์แพ้ สาม เกมติดในขณะที่นิวยอร์กนิกส์นะครับยามที่เจอกับบรุกลินเนสในช่วง แปด เกมหลังสุดนะชนะ แปด เกมรวดเลยอันนี้เหมือนกลับกัน
ค่ะ
เราเคยเห็นบรุกลินเนสยามที่มี เค ดี มี harden มีไครีตอนนั้นพวกเขาก็ชนะนิกส์รัวๆเช่นเดียวกัน
อา
แบบนี้เนี่ยแหละครับทาง เอ็น บี เอ มีขึ้นมีลงแตกต่างกันไปครับ
ที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ Portland Trail Blazers รับการมาเยือนของ Atlanta Hawks ค่ะ เริ่มเกมมาเหมือน Hawks จะเดินหน้าขยี้ยับเลยนะคะ เพราะว่านำกว่า ยี่สิบห้าต่อเก้า เลยค่ะ แต่ Portland ไม่ยอมค่ะ ค่อยๆ ไล่บี้กลับมาจนเหลือตามไม่เยอะนะคะ ตามแค่ แปด แต้มเท่านั้น เข้าสู่ครึ่งหลัง quarter ที่ สาม ค่ะ เป็นความพังของ Atlanta Hawks นะคะ มีเพียงแค่ สิบเจ็ด แต้มเท่านั้นตกเป็นฝ่ายตามบ้าง Portland ได้ Shaedon Sharpe ค่ะทำไป ยี่สิบห้า แต้มจาก สามสิบสอง แต้มของตัวเองในช่วงครึ่งหลังทำแต้มโดดอยู่คนเดียวเลยนะคะ ในส่วนของตัวจริงค่ะ และก็ได้การเสริมของดาลาโนแบนตันโรเบิร์ตวิลเลียมรวมถึงเดนิอัฟเดียด้วยค่ะ ช่วยกันรับมือการไล่บี้ของฮอกส์ในช่วงท้ายนะคะ ก่อนที่จะมาได้การยิงสำคัญของเชดอนชาร์ปด้วยค่ะ พอร์ตแลนด์ยื้อเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบ
ปิดท้ายกับคู่ระทึกของวันนะครับนั่นคือ Dallas Mavericks เดินทางไปเยือน โอ เค ซี Thunder
อือหือ
ที่ก่อนเกมการแข่งขันพวกเขาถือว่าเป็นทีมอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันตก ในเกมวันนี้ Dallas Mavericks ไม่มีลูกาดอนชิตนะครับเนื่องจากเจ็บเจ็บเจ็บบริเวณเข่าขวาครับทางทีมก็เลยให้เบรกไปก่อน
ค่ะ
ทาง โอ เค ซี Thunder เนี่ยตอนนี้ทุกคนรู้ดีนะครับว่าพวกเขาขาดผู้เล่นตัวใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นไอเซฮาร์เทนสไตน์หรือว่าจะเป็นเชตโฮมเกรนแน่นอนว่าทางดัลลัสเนี่ยก็พยายามเจาะวงในครับใช้ความได้เปรียบของรูปร่างไม่ว่าจะเป็นอย่างแดเนียลแกฟเฟิร์ดหรือว่าจะเป็นอย่างเดริกไลฟลีย์เดอะเซคันด์แต่ความโดดเด่นในวันนี้ต้องยกให้กับ
อ่าฮะ
พี เจ วอชิงตันครับพวกเขาพยายามเจาะวงในของ โอ เค ซี Thunder อย่างต่อเนื่องทำให้เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อนนะครับแต่ทาง
อือหือ
โอ เค ซี Thunder ไม่ยอมง่ายๆครับตราบใดที่พวกเขามีเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์วันนี้เนี่ยครบเครื่องมากๆเลย สามสิบหก แต้ม แปด แอสซิสต์เราเห็นครบเครื่องมากๆนะครับสำหรับเชไม่ว่าจะเป็นการยิงระยะกลางการเข้าไปวางเดี๋ยวก็วางซ้ายยืดขวาหลบโอ้โหทำทุกอย่างเลยสามคะแนนก็ทำได้เก็บฟาวเอาแต้มจากจุดโทษต่อเนื่อง
อือหือ
โอ เค ซี Thunder ถือว่าเป็นทีมที่มีการทะลวงวงในนะครับหรือที่เรียกว่า drive เข้าหาห่วงเนี่ยมากที่สุดของลีกนี่คือสาเหตุสำคัญเลยนะครับเพราะว่าเชเนี่ยติดเครื่องเมื่อไหร่ทะลวงเข้าไปเลื่อยไปเลื่อยมาไม่มีใครเอาอยู่สมกับฉายาเช Snake Alexander นี่แล้วก็มีเจเรนวิลเลียมอีกคนนึงนะครับเจดับที่ตอนนี้ต้องยืนเป็นเซนเตอร์ด้วยนะครับแต่เขาก็พยายามทุกอย่างครับทุ่มเทตั้งใจโฟกัสทุกอย่างวันนี้ก็ครบเครื่อง
อือหือ
ยี่สิบเจ็ด แต้ม ห้า rebound กับ ห้า แอสซิสต์แล้วก็ได้ลูดอสนะครับลูดอส สิบแปด แต้ม ห้า rebound กับ สาม แอสซิสต์แต่คนอื่นๆของ โอ เค ซี ในวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นอย่างแอรอนวิกกินส์หรือว่าจะเป็นไอเซโจวงนอกไม่ค่อยทำงาน
ค่ะ
มันก็เลยทำให้แต้มของ โอ เค ซี ค่อนข้างตันทางดัลลัสวันนี้เนี่ยต้องยกความร้อนแรงให้กับ พี เจ วอชิงตันนะครับวันนี้ ยี่สิบเจ็ด แต้ม สิบเจ็ด rebound ครับเป็นการ rebound ที่มากที่สุดในชีวิตของ
อือหือ
พี เจ วอชิงตันด้วยนะแล้วก็ยิง สาม คะแนนไป สาม ลูกวันนี้ยิงดีจริงๆครับยามใดที่เจอกับ โอ เค ซี ทีไร พี เจ วอชิงตันมักจะมีเกมที่ดีแบบนี้ตั้งแต่เพลย์ออฟที่ผ่านมาเป็นสาเหตุว่าทำไมทางดัลลัสจึงสามารถผ่านเข้าสู่นัดชิงสายได้เข้าสู่ เอ็น บี เอ Finals ได้
อืม
ค่ะ
ในขณะที่ไครีเออร์วิงครับหัวหน้าเผ่าแฟนบาสชาวไทยของพวกเราครับวันนี้ก็ร้อนแรงเช่นเดียวกันนะครับไม่ธรรมดา ยี่สิบสาม แต้ม หก แอสซิสต์การยิง field goal ไม่ว่าจะเป็น สอง หรือว่า สาม คะแนนครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าดีจริงๆสิ่งที่ทำให้ดัลลัสสามารถชนะในวันนี้นะครับสิ่งที่พวกเขาเหนือกว่าเนี่ยหลักๆแล้วมีอยู่
อืมจริงค่ะ
สอง เรื่องเรื่องแรกก็คือการ rebound เกมบุกวันนี้ rebound เกมบุกได้ถึง สิบแปด ครั้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นแต้มจากการซ้ำดาบสองนะครับถึง
อือหือ
ยี่สิบสี่ แต้มในขณะที่ โอ เค ซี ในจุดนี้เนี่ยเป็นรองทั้งสิ้นเลยแต้มจากการซ้ำดาบสองของ โอ เค ซี เนี่ยได้แค่ เจ็ด แต้มเท่านั้นเองครับแบบนี้ก็ค่อนข้างลำบากแม้ว่าพวกเขาจะพยายามทำแต้มวงในนะครับต่อสู้กับรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าของ Dallas Mavericks ได้ดีแค่ไหนก็ตามแต่ก็ไม่ไหววันนี้ทางเลือกของทัพสำรองวันนี้ก็ดีกว่าครับทางดัลลัสมีผู้เล่นถึง
อือหือ
เจ็ด คนนะครับในภาพรวมทั้งหมดที่สามารถทำระดับอย่างน้อยได้ สิบ แต้มมันก็เลยมีความต่อเนื่องการเล่นเกมบุกที่ต่อเนื่องมากกว่าครับช่วงท้ายๆเนี่ยโอ้โหระทึกตอนแรกก็กะว่าดัลลัสจะชนะสบายๆที่ไหนได้
อืม
โอ เค ซี ยังไล่มาอีกไล่มาจนเหลือเพียงแค่ สาม แต้มเท่านั้นเองนะครับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์มีโอกาสยิงลูกโทษนะครับพอลูกแรกลงไปลูกที่สองต้องเจตนาพลาดเพื่อที่จะเก็บ rebound แล้วก็พยายามตีเสมอหรือว่าเอาชนะแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ครับดัลลัสแมฟเวริกสามารถบุกมายื้อเอาชนะไปได้
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบเก้า กว่าจะชนะได้เนี่ยเหนื่อยจริงๆนะ แล้วก็ถือว่าเป็นเกมแรกที่
จริง
โอ เค ซี Thunder แพ้ ยามที่พวกเขาไม่มีเชตโฮมเกรน
ค่ะ ทีนี้นะคะการพ่ายแพ้ของ โอ เค ซี วันนี้ค่ะทำให้พวกเขาเนี่ยตกจากอันดับ หนึ่ง ตุ๊บมาอยู่อันดับ สอง แล้วในส่วนของ Golden State Warriors ที่อยู่อันดับ สอง ตอนนี้ก็ขึ้นไปอยู่อันดับ หนึ่ง แทนแล้วค่ะโหเราไม่ได้เห็น Golden State Warriors อยู่อันดับ หนึ่ง มานานแล้วนะ
อืม
อยากตอนนี้เลยอยากจะถามความรู้สึกของแฟนๆ Warriors เป็นยังไงบ้างคะ ความรู้สึกบนนั้นอันดับหนึ่งคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยค่ะที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางได้เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่ได้ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ